สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาชิมไก่ทอดที่แถวๆ ที่เราขาย ที่ว่าเราจะไปขายกันนะคะ เขาจะหมักใส่พริกแกงกันนะคะ แซ่บปะ สามอัน 25 บาท เผ็ดปะ
เผ็ดนิดหน่อย
แล้วข้าวเหนียวห่อละ 5 บาทนะพี่เบิ่งดู
มันเผ็ด
อือหือ
ถือว่าเผ็ด เด็กน้อยกินบ่ได้
เผ็ดแฮงบ่
แต่ว่ามันออกรสชาติเผ็ด
เผ็ดอย่างเดียวบ่ หวานออกหวานออกหยังบ่
เผ็ดนำหน้าเลย แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าแซ่บ
แซ่บอยู่แม่นบ่ คนซื้อหลายอยู่เด้
เดี๋ยวก็พอซื้อได้
ของเราถืก ของเราถืกนำแหละ เดี๋ยวเบิ่ง ยกชิ้นให้พี่เขาเบิ่งเด้อนี่ สามชิ้น 5 สามชิ้น 25 บาท แต่ของเราจะมีอันนั้นเนาะ ไอ้เนื้อเชือนเอิกเนาะ มาเสียบไม้ขายเนาะ ขายไม้ละ 10 บาท เมื่อไหร่ก็ขายแค่นี้ก็ได้ คือเขา แต่ว่าก็อันนั้นมาขายเป็นตัวเลือก อุ้ย เขาเห็นคนมาซื้อนะ ซื้อเอาอันน่อง เอาอันนี้นะ 60 บาท ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหกห่อก็มีได้ แบบเขาจะมาซื้อแบบเผื่อหมู่เนาะ นั่นแหละ หมู่ฝากซื้อ ข้าวเหนียวห่อละ 5 บาทไง มันจับง่าย เฮาก็ข้าวเหนียวห่อละ 5 บาท หนึ่งสองหวด ลองเบิ่งมื้อแรกก็ เธอก็เบิ่ง เธอก็กะน้ำหนักข้าวเหนียวให้เขาแหน่ซะ หลายบ่ ห่อละ 5 บาท อิ่มบ่ บ่อิ่มเธอ เธอต้องสามห่อ
เขาเบิดเทื่อละครึ่งโล
<laughs> แบงค์ยังไม่ค่อยหิวนะคะ ให้ก๊อฟกินก่อน ก๊อฟมีสัมภาษณ์งานอยู่แม่นบ่ ตอนบ่าย
เขาให้เป็นผงสไปซี่ก็คนนี้หรือเปล่า
บ่แม่นผงสไปซี่อะ พริกแกงเลยแหละ เขาคลุกใส่กับแป้ง เบิ่งถัง เขาเอาถังมาวางไว้ข้างๆ เขาเลย
หมักพริกแกงเลยบ่
แม่น แล้วก็ใส่กับแป้ง
อ๋อ เขาหมักใส่พริกแกงมาก่อน
แล้วก็เขาก็เอาแป้งใส่นำเลย ใส่ในถังนั่นนะ
โอ้ หมักมานำกันเลย ลงทอดอย่างเดียวบ่
แม่น เฮ็ดคือหาดใหญ่น่ะเลย หาดใหญ่ก็เฮ็ดแนวนี้ มาฮอดก็คือทอดอย่างเดียว เขาบ่มีของหลายไง บ่มีหลายเลยของนะ เขาก็ใส่อันนั้นเอานี่ไง ไอ้ชามน้อยน่ะ มาไว้ถ้าใส่ขี้กระทะ ขี้อันนั้นมัน
ชามน้อยนะ
ชาม มันมีชามอยู่ไง ชามอีกชามหนึ่งอะ
ชามเล็กนะ ใส่แล้วนะทอดเลยนะ ใส่แป้งนะ มาตั้ง
อ๋อ เออ นั่นเลย อันนั้น อันอิหยังว่า อันเขาน่ะบ่ได้สะเด็ดน้ำมันแหละ เขาขึ้นตักขึ้นน้ำมา เขาก็เช็ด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  แล้วเขาก็มาวางใส่กระทะเลย คนก็ย่างเข้า แบ่งไปยืนเบิ่งนะ
วางไว้ก็ได้
แต่ว่าเขาใช้อุปกรณ์นิดเดียวหนึ่งนะ นิดเดียวอีหลี บ่มีหยังหลายเลย
น่าบ่หลาย
นิดเดียว โต๊ะอันเดียว
น้ำบ่ใหญ่เนาะ
ถาดน้อยๆ นะ ถาดน้อยๆ เขาใส่สองอัน เฮาน่ะถาดใหญ่ เฮาน่ะใส่อันเดียวก็พอแล้ว
สองอันแล้ว ฝั่งใผฝั่งมัน ค่าล้างบ่
บ่ อันแรกๆ แหม แรกๆ นะ ใส่อันถาดเดียวไปซะก่อน เฮาก็ประหยัดงบประมาณก่อน
ประหยัดงบหยัง ถาดซื่อ
ๆ เอ้า บ่รู้เนาะว่าเจ้าของสิเป็นแนวใด ลองเบิ่งซะก่อน ลองเบิ่ง อาทิตย์หนึ่งไป อ่ะ ฉันขออาทิตย์เดียว
ตั้งหลายมันคือมันใหญ่อยู่เนาะ
ฉันขออาทิตย์เดียว แล้วเราจั่งซื้อของอีก
ของที่จะซื้อถังแป้ง
ถังแป้งน้อย
ใส่ถังพลาสติกก็ได้ดอก
ถังน้อย
ถังแป้ง
เดี๋ยวใส่ไก่
ใส่กะละมังไปว่า
โอ้ย บ่ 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 ใส่อันนั้นแหละ ใส่เป็นถังคือกันหั่นแหละ แล้วใส่ไก่นะ ถังพลาสติก
ใส่เป็นถังเนาะ แนวคนแป้ง
เวลาเข้าตู้เย็นก็ได้เข้าง่าย
ได้คีบสองอัน กินบางร้านเอามือจับเลยนะ
เออ เราก็เอามือจับ
เอามือจับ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 
มันน่าเกลียดโพด ช่วงนี้โควิดนำ ไผก็บ่ได้อยากแบบอันนั้นดอก ขนาดเจ้าของกินเจ้าของก็ยัง
เจ้าบ่กล้ากินนี่ เราเอามือจับ เจ้าย้านติดโควิดบ่
<laughs> บ่ แล้วก็เห็นบ่ดูอะ <laughs> อุ๊ย แต่เราเป็นผู้ชายแหละ
ขายผู้เดียว
เออ อายุน่าสิเป็นรุ่นอ้ายเฮาประมาณ 30 ละมั้ง ประมาณนี้แหละ ผู้ชายขายกระบะคือกันกับเฮาเลย ถ่ายรูปมาอยู่
เป็น แต่ว่าร้านขายหลายแฮง
แม่นบ่ เฮาก็บ่ต้องเน้นอันนี้ เฮาก็เน้นแบบเอาของเดิมๆ อะ มันขายง่าย
น้องใหญ่บ่ น้องใหญ่ขาย 20 บ่
โอ้ย ขนาดอันนี้เขาก็ยัง เขาซื้อเพราะว่ามันได้หลายชิ้น
หลายเด้
มันได้หลายชิ้น คนเฮาก็คือใส่ใจเฮาแหละ เฮาเป็นพนักงานบ่ซะ เฮาก็บ่ค่อยอยากกินน่องใหญ่ปานใด
ปีกบน เขาเคยขายเท่าไหร่ 3 อัน 20 บ่
แม่น เดี๋ยวนี้ไก่ขึ้นไง เขาก็เลยขาย 3 อัน 25 น้ำมันขึ้น ตะกี้มุกบอกว่าขาย 3 อัน 20
อ๋อ
โอ้ย บ่ได้ธรรมดา ฉันย่างเอาไปยืนเบิ่ง <laughs> ยืนเบิ่ง แล้วก็จั่งเลือก ตอนแรกว่าสิย่างออกมาแล้ว เอามาซิมเบิ่งซะก่อนว่าเป็นแนวใด จะสู้เขาได้บ่
ซื้อหวดซื้อหม้ออยู่เลยเนาะ
หลายอย่างไง ก็เลยบอกว่าอย่าฟ้าวซื้อกระทะ กระทะน่ะมี ใช้อันเก่าไปก่อน
กระทะยังบ่ได้ซื้อกระทะ กระทะข้างหลังน่ะมันสองอันพุ้นเด้
สองอันเหรอ เอ้า บ่แม่นอันเดียวเหรอ
อันสองอัน ก็บอกว่าใส่สองอัน ก็ยังว่าใส่อันเดียว
นึกว่าอันเดียวไง
เนาะ ไปเบิ่งซะก่อนนะ บอกว่ามันมีสองอัน มันมีสองอัน มันยังสิใส่อันเดียวติดอยู่ เอามากระทะสองอัน
นึกว่าอันเดียว
โอ้ย อันประหยัดคัก เห็นมีสองอันอยู่ยังบ่อยากซื้ออยู่ ต้องไปซื้อเครื่องปั่นเลย
เออ
ไปซื้อเกลืออยู่แถวไหนวะ เกลือสมุทรน่ะ
ร้านค้า
ร้านค้าวะ
นี่ในหน้าบ้านเฮานี่ บ่รู้อะ ถามลาวเบิ่ง
บุ้งเขาขายกันแบบใด
ถุงละ 20 บาทมั้ง เขารับมาถุงละ 10 บ่ได้ก็ถุงละ 15 ส่วนมากขายแบบนี้แหละ
บ่แม่น 25 พุ้นวะ
โอ้ย อยู่นี่ใกล้ใกล้แหล่งเกลืออยู่ เวลาสิบ่ขนาดนั้นน่ะมั้ง ขนาดเขาเจ้าไปขายอยู่บ้านเขาก็ยังถุงละ 10 บาท
หอม กระเทียมปอก มาปอกเอาเนาะ ว่างอยู่
ซื้อจักโลหนึ่งก็ได้ดอก ตลาดสดจักอยู่ไสนะ ตลาดผักเนาะ
รากผักชี ต้องใส่นะ
อยากกินแตงโมเด้ คิดฮอดแตงโมยายแล้วนะ
20 บาทแต่ว่า ไปซื้อนะ
หน่วยบักใหญ่หนึ่ง 20 บาท สำหรับคลิปนี้แบงค์กับก๊อฟก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ